ข้อเสียของการ remap มันไม่มีหรอกครับมันมันมาข้อเสียของการ remap คือคน remap ซี้ซั้ว นึกออกปะ remap คืออะไร เข้าใจกันก่อนว่า remap คืออะไร remap คือการเข้าไปปรับจูนตัวเลขเพื่อให้น้ำมันหรือไฟแก่ขึ้นหรืออ่อนลงเรียกง่ายๆว่ามันคือการจูนกล่องแล้วกันนะ การจูนกล่องเดิมการปรับแต่งกล่องเดิมในบางส่วน ฉะนั้นข้อเสียของมันก็คือหนึ่ง คนจูนไม่มีความรู้ไม่มีความรู้ลวกย่านเครื่องยนต์อยู่ตรงไหนก็เปิดรอบให้แม่งไป คนไม่มีความรู้รถทำมาโบเบ รูใหญ่พอร์ตใหญ่ก็อัดไฟแก้เข้าไปโดยที่ไม่แก้เครื่องยนต์ นึกออกไหมมันมันก็เหมือนมีดอะ remap เหมือนมีดแล้วกันมีดทำมาแบบข้าวตัดของก็โอเคเป็นเป็นเครื่องมือที่ดีแต่มีดไปแทงคนเงี้ย มันก็ผิดถูกป่ะ ฉะนั้น remap มันไม่ได้ผิดอะไรเลยวัยรุ่น remap มันไม่ได้ผิดเลยนอกจากการที่การไปซื้อ remap จากเจ้าไหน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 มาแล้ว remap มันไม่ตรงเดิม เอ็กซ์ ดี เอฟ หรือไฟล์เดิมมันไม่ตรง แล้วก็มาจูนสุ่มห้าสุ่มแปดแล้วก็ยัดให้ลูกค้าไปนั่นเลยคือผลเสีย ฉะนั้นถ้ามันทำดีๆ remap มันดีอยู่แล้วครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เราเข้าไปแก้ไขปรับจูนแม้กระทั่งตัวเราเอง มันดีอยู่แล้ว หน้าที่ของการ remap ก็คือการเข้าไปแก้ไขไฟล์น้ำมันไฟล์ไฟ ตามสมส่วน นึกออกไหมตอบตรงๆเลย นะครับตอบตรงๆเลย มันคือการจูนแหละครับ มันคือการจูนแหละครับ remap นะครับก็ เรื่องพวกนี้มันก็อยู่ที่การปรับจูน นะ